ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะครับ ครับไปต่อเลยนะครับ 4.2 ครับเรียนเชิญฝ่าย
เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็แผนการจัดสรรนี้ก็คือในส่วนของก็จะมาสลับกันนะคะในส่วนของ
ครับ วันนี้เนี่ยจังหวัดขอนแก่นได้ภาพรวมนั้นก็มีผู้ได้รับวัคซีนประมาณ 100,000 กับ 1,000 เศษซึ่งอยู่ที่ประมาณ 7.9% แล้วก็ถือว่าเป็น 10 เทียบแล้วเนี่ยก็เป็น1 ใน 10 ของที่จะก้าวไปสู่ 70% ของภาพรวมนะครับดังนั้นที่ประชุมจึงมีความเห็นร่วมกันว่าในเมื่อได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนมาเป็นอย่างดีแล้วก็ได้รับวัคซีนเป็น1 ใน 10 ของยอด 70% ที่เราตั้งเป้าเอาไว้นั้น ก็จึงมีมาตรการผ่อนคลายบางส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ สถาน โรงภาพยนตร์ต่างๆนะครับแต่ว่ายังมีความเข้มงวดในเนื้อหาอยู่นะครับแล้วก็ยังมีส่วนราชการต่างๆนะครับที่ได้ขออนุมัติในการที่จะ จัดให้มีการอบรมเช่นของการอบรมนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับของศูนย์ฝึกอบรมภาค 4นะครับหรือการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นจะได้มีการจัดการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่ในวันที่ 8 กรกฎาคมซึ่งทั้งหมดนั้นก็มีมาตรการที่เข้มงวดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น เรากำลังมองไปข้างหน้าอยู่ ว่าเมื่อ 10% ของจากยอด 70% ไปถึงแล้ว ถ้า 20% ของยอด 70% เนี่ยมาถึงอีกเราจะผ่อนคลายอะไรอีกนะครับก็จะเป็นการลดมาตรการ ต่างๆแต่สิ่งที่เรายังเน้นย้ำอยู่ก็คือมาตรการ DMHTTA นะครับที่พี่น้องประชาชนจะต้อง ให้ความอนุเคราะห์ในการที่ร่วมมือกัน อยู่อย่างต่อเนื่องต่อไปทั้งนี้เมื่อเรามีเมืองที่มีมาตรการที่ดีแล้วนะครับการเคลื่อนตัวทางเศรษฐกิจการเคลื่อนตัวของชีวิตประจำวันที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นก็จะต้องเดินหน้าต่อไปครับ
ก็เท่ากับว่ามีการประเมินกันทุก 10% 20% 30% จนไปถึง 70% มันจะคู่ขนานกับมาตรการผ่อนคลายที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดใช่ไหมครับ
ครับจะมีการพิจารณาตลอดเพราะว่าบางอาชีพนั้นเช่นณขณะนี้ที่เราปิดมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เช่น บ่อนไก่นะครับสนามชนไก่ หรือสนามมวยนะครับก็เป็นอาชีพที่สุจริตเราก็มีความเห็นใจแก่ผู้ประกอบการเช่นกันนะครับ ก็ยังมีการหารือนอกรอบกันอยู่นะครับ เรายังคิดว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเดินไปถึงสัก 3-40% ของยอด 70% ที่เราได้เนี่ยนะครับยังมีโอกาสนะครับในการที่จะพิจารณาผ่อนคลายกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ ได้เหมือนกับปรับชีวิตเพื่อเตรียมเข้าสู่นะครับวิถีปกติที่เราเคย มีมาก่อนหน้านี้แต่ก็ยังต้อง มีมาตรการที่เราต้องเพิ่มเข้าไปก็คือสวมใส่หน้ากากเว้นระยะห่างต่างๆที่เรายังคิดคำนึงกันอยู่ครับ ขอฝากให้ทาง เจ้าหน้าที่ของเรานะไปช่วยดู ควบคุมนะครับให้การ รักษามาตรฐานด้านสาธารณสุขให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยนะครับ
ตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ซิโนฟาร์มโมเดอร์นาสปุตนิกนะคะ หรือว่าจัดสรร
ก็ทำให้พี่น้องขอนแก่นเราอาจจะมีความตื่นตระหนกกันนะครับแต่จริงๆแล้วเรา ได้มีการนำเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดตั้งแต่วัน ที่เราได้ ตรวจพบนะครับคือ 26 พฤษภาคม ซึ่งเป็นคนไข้รายที่ 484
ค่ะในส่วนของภาพรวมการฉีดวัคซีนของภาพรวมประเทศนะคะก็จะแบ่งเป็นสีๆนะคะโดยจำแนกตาม
ไม่ค่อยออกใบ มีแต่ไหลไม่ออกใบ ที่ดูใน